สวัสดีครับพี่น้อง พบกับตาหน่อย มื้อนี้ตาหน่อยมาทอด ปลาสลิดพี่น้อง ทอดปลาสลิดไว้ให้นี่นี่ตัวนึง เลิกเรียนมา โอ้โห น้ำมันน้ำมันตาหน่อยเบิดพอดี มันเหลือซ้ำนี่ น้ำมันมีหน่อยพี่น้อง ปลาสองตัวก็เต็มกระทะล่ะ อุ้ย เดี๋ยวตัวหนึ่งที่ทอดให้แพ่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ ทอดให้นี่นี่ นี่นี่กินบ่เมิดดอกตัวหนึ่งก็ได้ ตาหน่อยเอ่อกินหาง ส่วนเมียกินทั้งหัวครับผม ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้ปลาสลิดพี่น้อง ปลาสลิดก็สั่งเขามาได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวส่งห้องเย็นไปให้ครับผมส่งรถขนส่งเย็นไหม ทอดเหลืองๆน้ำมัน <laughs> น้ำมันตะหน่อยเมดเนี่ยนะ น้ำมันตะหน่อยมันเหลือนิดนึง ก็พอทอดสุกนี่แหละ มาทอดข้างนอก ลมแห้งเนี่ย อือทอดกินกับน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวสิให้นี่นี่ ตัวหนึ่งให้พ่อกับแม่ แบ่งครึ่งกัน นี่นี่ก็กินไม่หมดหรอกตัวหนึ่งมันตัวใหญ่ กับบรรยากาศ ตอนแรงๆครับผมผู้ใดอยากได้ปลาสลิดหอมๆไปทอดกินกับข้าวก็สามารถสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ทอดใจเย็นๆครับผม ลูกข่อยมึงการ์ตูนถ่ากินข้าวอยู่ มึงโกดี้ร็อกอยู่ ไฟก็คือจังสีบ่แห้งเนาะพี่น้อง ปลาสลิด ร้อยเอ็ดก็อร่อยเหมือนกันตัวใหญ่ๆนะครับ สั่งได้นะครับเป็นแดดเดียวนะครับ บ่มีไข่เด้อพี่น้อง เนื้อเยอะๆเลยไปกินกับข้าวสวย คอมเมนต์แรกนะครับใต้คลิปสนใจสั่งได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาหลดปลาดุกปลาช่อน ปลา ปลาส้มปลาตะเพียน แจ่วบองเก็บแจ่วบองปลาร้าสับ ปลาร้าตัว เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องผ่อนไฟพี่น้อง อืม ดับจ้อย อ่าโอเคพี่น้อง ขอบคุณหลายๆผู้ใดอยากได้สร้างได้นะครับ
太空沙了，你们两个谁能脱模成功？我。你们两个都能脱模成功呀？
เอ้ย
看谁能成功？
ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว
ไป ลูก
哎，看
ไป let's go
ลูกเอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มา
let's go
ไป สวัสดีป้าป้านานาก่อน
โอ้ย
สวัสดีป้าป้านานาก่อน
หนูไปดีค่ะแม่ฟัง
ใส่รองเท้าคู่ไหน
หนูไปรู้
ใส่รองเท้าคู่นี้ไม่ได้นะ
ได้ มันสวยมาก
เออมันสวยมาก ไปไปสวัสดี
จะเอาไปโรงเรียนด้วย
เออจ้าไปสวัสดีป้าป้าไปสเออโอเคไปสวัสดีป้า ป้านวล
ที่หมูที่หมูยังไง
เฮ้ยแม่ขี้มูก ขี้มูกแห้งหลายมาสั่นเดี๋ยวแม่ โอ้ย ทำไมมีขี้ตาด้วย
สั่ง สั่ง
อาบน้ำยัง
สั่งแห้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 ง
ใส่แห้ง ไป
ไปแล้วค่ะ
ค่ะไปส่งโรงเรียนแล้วค่ะ สวัสดีป้าด้วย
ไปไม่ถึงเลย
ปุ่นไปสวัสดี สวัสดีป้าก่อน เฮ็ดดีดี อือหือ <laughs> มาส่งนี่นี่แม่งเรียกไปเก็บกระเป๋ากันพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาเล่น
แม่แม่ใจเกือบสวยมากเลยดูสิ ดูสิเกือบสวยมากไหม
ทางเกือบโม
มากไหมคะขวัญ
เกือบรองเท้าสวยไหม รองเท้าเนเน่สวยไหม
แม่ก็สูงได้นะ
เนเน่มานั่งตรงนี้ มานั่งกันใหญ่
เช็ดออกให้ลูกได้ไหม
เช็ดแล้ว นั่งกลางๆลูก
ตังค์ให้เหรอ
จ้ะอันกลาง หนูหนูจะนั่งกันไหน
พ่อเช็ดแล้วนะนั่ง
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว เช็ด
พ่อพ่อแดงแล้ว พ่อแดงเสร็จแล้วเหรอ
จ้า
ใช่ใช่
นั่งเลย
แดงเสร็จแล้ว <laughs> น้องมีจะมาอีกแล้ว
จ้า
น้องมีจะมา น้องมีจะมา
พระขวัญไม่มานั่งนี่ล่ะ
พ่อ น้องมีจะมา น้องน้องมีจะมาแล้วพ่อ
ฮะ โอเค
พ่อแม่พ่อไม่กลัวเห็นหรอเนี่ย
เออ
ใจดีนะ
พระขวัญอย่ายืนนะมันอันตราย
มันอันตราย
อุ้ยอุ้ยนั่น
นั่นบอกแต่เพื่อน
ว่าเป็นยัง
อืมบ่เป็นหยังอีหลาอย่านั่งนี้
บอกเพื่อนมันอันตราย
พ่อบอกว่าอย่าใส่รองเท้าคู่นี้มา มันหลุดตีน นั่งลง
แต่ว่าเจ้าของบ่ระวัง
เอา อย่าทำแรงนะ
มาขวัญ
มันลื่นเห็นไหมน่ะกางเกงมันลื่นหรืออะไรมันลื่น
บรรยากาศอยู่โรงเรียน
ผ้ามันลื่น
มันคือมืดแท้
โอ้พาขวัญทำไมทำเก่งจังเลย
พ่อ ดูสิ นั่นต้นไม้
เนเน่
เออ
จ๋า หนูถึงโรงเรียนแล้วค่ะ
หนูถึงโรงเรียนแล้วค่ะ
ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ หนูเล่นกับเพื่อนพาขวัญค่ะ
พาขวัญนั่งลงสิลูก
หนูนั่งไม่ได้หนูไม่อยากนั่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันตกนะ เดี๋ยวหน้าฟาดนั่น
นะขวัญ
เดี๋ยวจะตกขึ้นแน่ๆหัวแตกเลยนะ
เออ
เออ
หัวแตกมือหัวแตกหน้าผากขึ้นแน่ๆเลยนะ
หมอไม่รับเย็บนะ
เออ
เมื่อวานหนูเห็น แบมแบมเอาเอา เอาเชือกมายัดใส่จมูกกับปากแล้วมันเข้าไปในคอแบมแบม
เนอะ
เออ
อย่าทำนะ มันอันตราย
หนูไม่คิดแล้วค่ะ
ไม่เฮ็ดแล้ว
แม่หนูไม่ทำแล้วค่ะ
เออหนูไม่ทำแล้ว
ค่ะ หนูคนเก่งแล้วนะ หนูโตแล้วนะ
แม่หนูตัวใหญ่แล้วค่ะ
ใครกำลังเดินมาถอดเสื้อมานู่นน่ะ
รถเก๋ง
รถเก๋งเหรอ ทำไมไม่เป็นรถปิกอัพ รถเก๋ง
เรียก เกือบก็บ่ใส่
รถเก๋ง ขี่รถไฟเหรอ รถเก๋งขี่รถไฟ
เนเน่ เพื่อนเนเน่ชื่ออะไรคะ
พาขวัญกับรถเก๋งค่ะกับหนูเดียว
พา
พาขวัญกับรถเก๋งค่ะ
พาขวัญกับรถเก๋งค่ะ แล้วชื่ออะไรอีกคะ
ชื่อต้นหอม
แล้วชื่ออะไรอีก เพื่อนชื่ออะไรมั่ง
ชื่อน้องมิกชื่อกับไทเกอร์ชื่ออะตอม
พาขวัญค่ะ
เออ จับดีๆนะพาขวัญ เดี๋ยว เดี๋ยวตก
พอแต่งหน้าผากคือแน่ๆเลยนะหัวแตกเลย
เออ
จับดีๆอยู่ หนูว่าจะตกหน้าผากคือแน่ๆตกเลยนะเตะอะไรนะ ตกอยู่ที่แน่ๆเลยน่ะ
เล็กน้อยเว้ากัน
แน่ๆก็เลยลงใส่ขี้ดินเลยอ่ะ
เน่ๆก็เลยล่มใส่ขี้ดิน
เจ็บหน้าผากเลยอ่ะ
เหรอ
หนูเจ็บ
เอารถเก๋งมานั่งนี่ นั่งนี่ เออ นั่งเลย
เริ่มโจทย์แล้วชิงช้าเนี่ย
โยกเลย
เออเก่งจังเลย
เออ
รถเก๋งไม่ต้องให้ใครนี่เลย
รถเก๋ง รถเก๋ง ได้วิ่งไหม ได้วิ่งไหม ฮะ รถเก๋ง ได้วิ่งไหม
นี่นี่
ได้ไปแข่งกีฬาไหมนี่
แล้วอาทิตย์หน้านี่นี่ก็หยุดอาทิตย์หนึ่ง
แม่หนูวิ่งเองแล้ว
เพราะว่าคุณครูเพิ่นสิไปแข่งกีฬา
หนูวิ่งไปเดินพาเหรดแล้ว
กีฬาครู
มันก็เสียงทูตุ่ม
กีฬาครูบ่แม่นกีฬาเด็กน้อยหิ
ตุ่มหู รถ
อาทิตย์หน้าเต็มอาทิตย์เลยอยู่บ้าน
รถเก๋ง รถเก๋งได้ไปเดินพาเหรดไหม
แข่งกีฬาอยู่ รถเก๋งเนี่ยไปแข่งกีฬาอยู่รถ
ฮะ แต่งหน้าไหม
รถเก๋งไม่ได้แต่งหน้า
รถเก๋งพ่อถาม
รถเก๋งเป็นผู้ชายไม่ต้องแต่งหน้า
รถเก๋ง ได้แต่งหน้าไหม
นี่นี่ นี่นี่น้ำหนักขึ้นเด้พี่น้อง
พ่อ
เออ
รถเก๋งเป็นผู้ชายนะ
เอารถเก๋งเป็นผู้ชายก็ได้แต่งหน้าเหมือนกัน
เออ
ไม่ต้องแต่งเดี๋ยวเดี๋ยวสิวขึ้นมา
โอ้ไม่ต้องแต่งเดี๋ยวสิวขึ้นนะ
ไทเกอร์ยังแต่งเลย
ไทเกอร์แต่งได้ไทเกอร์โตใหญ่แล้ว
พ่อ ไหนอ่ะ อีลาแตง อีลาอีลาเป็นผู้หญิงตังแล้ว
แต่แต่รถเก๋งแต่งไม่ได
จ้า
ลาไปเดินพะเลทแล้ว
้
จ้า
ถ้าควรกล้าแต่ง
ทั้งหมดตรง <laughs>
เน่เน่แต่งสวยไหม
แต่งไม่สวยค่ะ
เอา
แต่งสวยเป็นผู้ชายค่ะ
เอา
หนูเป็นผู้หญิงค่ะ
หนูเป็นผู้หญิงเหรอ
หนูหนูเป็นเบบี
รถเก๋ง รถเก๋งเป็นผู้ชาย
เออ
หนูก็เลยเป็นเบบี
ผู้หญิง
สาวแก่เป็น
ผู้ชายเลยค่ะหนูโตเป็น
ค่ะ
ฮะรถเก๋ง
ผู้ชายโตน้อยค่ะ
เออ
รถเก๋งไม่พูดเลยวะ
โอ้ยขาซ้ำ
เอานี่หยัง
ยาง
โอ้
หนูเก่งเน่เน่หนูหนูเก่งไหมคะ
มิกมาแล้ว
นั่นมาแล้ว
ผู้ใดมา
น้องมิกหน่อยค่ะ
น้องมิกน้อย
น้องมิกมาแล้ว
พ่อของยังไม่โตเลย
น้ำหนักเน่เน่ขึ้นเกือบสิยี่สิบแล้วพี่น้อง
แม่ยังไม่โต น้องมิกโตน้อย
น้องมิกมาแล้ว
เพิ่นกินข้าวกินนม กินข้าวได้ไหมพี่น้อง
พ่อ น้องมิกมานั่งกับแม่แม่อยู่บ่
แล้วบัดนี้อั่น ตั้งแต่เพิ่นกินอันธาตุเหล็กมาเนี่ยน้ำหนักเพิ่นขึ้น
จ้า
บัดนี้อั่นคุณหมอให้เซากินธาตุเหล็ก
น้องพ่อกับพ่อแดง น้องกับพ่อแดง
คุณหมอว่ารักษาอันมันปกติแล้ว
ฮะ
คุณหมอเลยให้เซากินธาตุเหล็กบัดนี้แต่เพิ่นก็ยังกินข้าวกินนมคือเก่าแหมพี่น้อง
กวยแน่ ให้พ่อกวยบ่
กินไว้ค่ะ
แม่ ให้พ่อกวย
หือ โอ้ให้พ่อคุย
พ่อกวยแน่ โอเค โอเคบอ โอเค
โอเค
เก่งมาก
เด็กน้อยเนาะพี่น้องเห็นผู้ใดก็เอิ้นพ่อเบิดเอิ้นพ่อเอิ้นแม่
เอาไป
ไปสมุทรกับ
พ่อแม่พ่อไผแม่ไผเพิ่นก็เอิ้นพ่อแม่โอ้
ได้บอรถเก๋ง โอ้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 
ย
โอ้โหไปสั้นหัวสีฟาดดิ
เฮ็ดเฮ็ดดีๆ
หัวสีฟาดหัวสีฟาดเฮ็ดตรงตรงเฮ็ดตรงตรง เอา
นี่นี่
อึ๊บอืมเฮ็ดตรงตรง
เฮ็ดต้องโต
เลี้ยวนี่หัวฟาดแตกเลยดิเฮ็ดตรงตรงลูก
พาขวัญ
เฮ็ดต้องโต
เฮ็ดตรงตรงรถเก๋ง
พี่ภาคหัว
เอาพ่อกวยให้มั้ง
เริ่มใหญ่แล้วนี่นี่ แล้วเฮาเฮาเฮาเห็นพัฒนาการของลูกเนาะ
อืมโอเคบ่ โอเค
ปล่อยคนเดียว
พี่น้องเนาะ ตั้งแต่น้อยจนว่าใหญ่จนว่าจนว่าสิสี่ขวบนี่สามขวบ
เออ ไว้รถเก๋งก่อนรถเก๋ง
มีคนป่วยหนูเลย
สามขวบครึ่ง สามโอ้บ่มีคนกวยหนูเลยน้อยใจ
เออ โอ
แม่
้
ว่ามีคนป่วยหนูแน่ๆเลย
ติ
อืม
บ่มีคนกวยวะ
มีตาอุ้มหญิงป่วยอยู่ข้างหลังล่ะ
รถเก๋ง กินข้าวกับหยัง
เว้าเก่งเก่งพี่น้องเด็กน้อยสามขวบ
ฮะ
แม่มี
ครึ่ง
เก๋ง
อุ้มหญิงป่วยอยู่ข้างหลัง
กินข้าวกับหยัง
จ้า
เฮ้ยรถเก๋งคือทาเล็บ
แล้วก็ แล้วก็เว้ารู้เรื่องเว้ารู้รู้ความรู้จักความแหมรู้เรื่องแหมอัน
คือทาเล็บ เฮ้ยรถเก๋งทาเล็บพร้อมนี่นี่
เว้าปานคนใหญ่
รถเก๋งทาเล็บพร้อม
อันใดแม่บ่รู้เพิ่นก็รู้
เวลากระท่าเล่นเหมือนกัน
ผู้ใดทาเล็บให้รถเก๋ง ฮะ ถ้าบักลาผู้ใดถ้ารถถ้าเป็นนั่นให้
เด็กน้อยศูนย์เพิ่นก็บ่ได้ใส่รองเท้าเด้อพี่น้องได้ใส่เกิบแตะจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็บ่ได้เคร่งครัดปานใดเด็กน้อย เดี๋ยวขึ้นอนุบาล
กินคัดอยู่แต่ว่าบ่ได้ใช้
ขึ้นอนุบาลพู้นละ จั่งสิได้ใส่รองเท้า
อีลาไป
นักเรียน
อีลาไป อีลาไปโรงพยาบาล
ไปเฮ็ดหยัง
อีลาไปโรงพยาบาลใส่น้ำเกลืออีลาใส่น้ำเกลืออย่างเลย
เออ อีหล่าเซาแล้ว
อีลาเช้าแล้วอีลาอีลาก็ไปหาหมออีก
จ้า เอาบ๊ายบายบ๊ายบายป้าป้านานา
บายบาย
หนูไปก่อนนะคะ
เจ๋งบ๊ายบาย
เจ๋งบ๊ายบายสิเจ๋งบ๊ายบาย
เจ๋งบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยค่ะรถเจ๋ง
ลูกเสียงมาพูด
เออรถเจ๋งบ่พูดเป็นหยังรถเจ๋งคือบ่พูด
เจ๋งมาพูด บ๊ายบายเจ๋งบ๊ายบาย
มันที
รถเจ๋งอยากอายบ่
อาย
มันที มันทีรับ
อืมไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าเนี่ยนี่นี่คน
มันทีรับแล้ว
ป้าขวัญบ๊ายบาย
เว้าเก่ง เว้าเก่งก็คักกว่าหมู่
เฮ้ยรถเจ๋ง
สวัสดีจ้า
อย่าเฮ็ดไปทั่ว